ฮัลโหลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ มาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม เย้วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับกิจกรรมนะครับ เปลี่ยนธีมนะครับ Free Fire ฟรีนะครับบน K PLUS นะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้กสิกรใช้บัญชีธนาคารกสิกรไทยนะครับ ง่ายๆครับท่านผู้ชมเปลี่ยนธีมบน K PLUS กันฟรีได้เลยนะครับกับลายสุดเท่นะครับมีลาย Hayato นะครับแล้วก็ลายเคลลี่ร่างใหม่สุดร้อนแรงนะครับท่านผู้ชม เฉพาะลูกค้า K PLUS เท่านั้นนะครับในกรณีที่เป็นลูกค้าใหม่นะครับเพียงเปิดบัญชีธนาคารกับกสิกรไทยนะครับ แล้วก็สมัครใช้ K PLUS นะครับให้สำเร็จนะครับ แต่ลูกค้าต้องมีอายุตั้งแต่ 12 ปีขึ้นไปนะครับ ถึงจะสามารถสมัครได้นะครับ แค่นี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนธีมนะครับบน K PLUS นะครับให้เป็น Free Fire ได้แล้วนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมส่วนวิธีการเปลี่ยนนะครับ ก็ไม่ยากเลยครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวผมมีคลิปให้ดูนะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับเผื่อหลายคนอาจจะไม่เข้าใจเอ้ยต้องกดยังไงเปลี่ยนยังไงนะครับ สามารถรับชมได้ในคลิปนี้เลยครับท่านผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างครับ ไปชมวิธีมาแล้วเข้าใจขึ้นยังนะครับท่านผู้ชม ก็ง่ายๆนะครับ แค่เราเปลี่ยนรูปเสร็จนะครับ เราก็จะได้รูปเท่ๆนะครับ เป็นรูปของ Hayato นะครับ หรือว่าเป็นรูปของเคลลี่นะครับ แล้วเราก็จะมาไปอวดเพื่อนนะครับ โชว์ความเหนือให้ดูได้เลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ในกรณีที่เรานี่ครับใช้ K PLUS นะครับ เราสามารถใช้โปรโมชั่นนะครับ เติมเพชรสุดคุ้มนะครับ กับ Garena Free Fire ได้นะครับ โดยเติมผ่าน K PLUS นะครับ รับโบนัสเพชรเพิ่มไปอีก 10%เลยท่านผู้ชม โอ้โห คุ้มขนาดนี้ต้องรีบจัดแล้วนะครับท่านผู้ชม คือสิทธิพิเศษอย่างนี้นะครับ ถ้าเติมผ่านบัตร Garena นี่ก็จะลำบากนิดนึงนะแต่ถ้าเราเติมผ่าน K PLUS นี่ก็จะง่ายขึ้นนะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าเกิดใครฟังแล้วยังไม่เข้าใจดูคลิปแล้วยังไม่รู้นะครับว่า เอ้ย พี่ครับวิธีตั้งค่าเนี่ยมันต้องทำยังไงนะ มันต้องเริ่มยังไงนะ ขั้นตอนมันต้องมียังไงบ้างนะครับ สามารถย้อนดูคลิปซ้ำก็ได้นะครับ หรือไม่ก็สามารถกดดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ผมจะทิ้งรายละเอียดเพิ่มเติมขั้นตอนการเปลี่ยนนะครับ มาใช้เป็นนะครับธีมของ Free Fire ให้นะครับท่านผู้ชม ก็คือจะทิ้งไว้เป็นขั้นตอนแล้วว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะมี ลิงก์นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับกับกิจกรรมนี้นะครับและกิจกรรมต่างๆนะครับของ K PLUS นะครับสามารถที่จะกดเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสิทธิพิเศษหรือแม้แต่โปรโมชั่นใดๆก็ตามนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ K PLUS นะครับแล้วก็พิเศษเลยครับถ้าเกิดน้องยังไม่มี K PLUS นะครับถ้าเกิดน้องอยากจะใช้ K PLUS นะครับต้องมีอายุ 12 ปีขึ้นไปนะครับถึงจะสามารถสมัครและเปิดใช้บริการได้นะครับวิธีเปิดใช้บริการก็ง่ายแสนง่ายนะครับท่านผู้ชมเพียงแค่เป็นลูกค้าใหม่นะครับเปิดบัญชีนะครับแล้วก็สมัคร K PLUS ให้สำเร็จนะครับแล้วก็แค่นี้นะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนนะครับธีมนะครับของแอป K PLUS ของเรานะครับให้กลายเป็นรูปโลโก้ของ Hayato นะครับแล้วก็ Kelly ได้แล้วครับท่านผู้ชมเห็นไหมง่ายมากครับและแถมอีกอย่างนะครับสามารถที่จะเติมเพชรได้โปรโมชั่นเพชรพิเศษเพิ่มอีก 10% โอ้โหง่ายกว่าเราเติมในเกมอีกครับท่านผู้ชมถ้าเติมในเกมอย่างเงี้ยเราก็เติม35 บาทก็จะได้แค่100เพชรใช่ไหมครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเติมอย่างนั้นเราได้ 10% นะคือเราได้มากกว่าเดิมนะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่าเป็นโปรที่คุ้มมากครับสำหรับคนที่เล่น Free Fire นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าใหม่หรือลูกค้าเก่านะครับก็สามารถใช้กันได้นะครับบอกเลยว่าโปรดีๆอย่างนี้ไม่มีที่อื่นอีกแล้วนะครับถ้าเกิดสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมหรือยังไงนะครับสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับท่านผู้ชมกดดูกันได้นะครับแล้วก็คลิปนี้ก็คงจะจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับพี่มาแนะนำเฉยๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครมีปัญหาอะไรหรือว่าข้องใจหรือว่าไม่รู้เรื่องอะไรนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์ถามได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะครับท่านผู้ชมครับกิจกรรมหน้าจะมีอะไรบ้างนะครับก็สามารถกดกระดิ่งและกดติดตามช่องผมไว้ได้นะครับท่านผู้ชมไปแล้วครับวันนี้นะครับผมก็ไปละภารกิจนี้ก็บอกไปแล้วเมื่อเช้านะครับท่านผู้ชมน่าจะรู้กันแล้วนะครับว่าใส่เสื้อตัวนี้นะครับแล้วลงไปเล่นนะครับไปแล้วอย่าลืมไปเปลี่ยนกันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไม่เท่นะครับเดี๋ยวไม่เท่เหมือนเพื่อนนะครับท่านผู้ชมเอ้ย